สวัสดีครับ Kampanat Ton ครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ Ton and Toys และใน EP นี้ผมจะมารีวิว Action Figure Godzilla Hokkaido Battle Version ของ Hiya Toys ครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Kampanat Ton ของผมขอฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูรีวิว Action Figure Godzilla ตัวนี้กัน เรามาดูที่แพ็กเกจกันก่อนเลยนะครับผมด้านหน้าก็จะมีเป็นรูปของ Action Figure Godzilla ตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีโลโก้นะครับผมเป็นโลโก้ของหนัง Godzilla vs King Ghidorah นะครับ มีโลโก้ของชื่อ Godzilla ตรงนี้แล้วก็โลโก้ของค่าย Toho นะครับที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ของ Godzilla นะครับผมตรงนี้ก็มีเป็นโลโก้ของ Hiya Toys ค่ายของเล่นที่ผลิต Action Figure นี้นะครับผมตรงนี้ก็จะมีเป็นชื่อของ Godzilla ในปี 1991 นะครับ Hokkaido Battle Version นะครับก็คือเป็นชื่อเวอร์ชันของ Action Figure ตัวนี้นะครับจะมีเป็นคำเตือนว่าอาจจะมีชิ้นส่วนเล็กๆนะครับอาจจะไม่เหมาะสมที่จะให้เด็กเล็กเล่นนะครับก็มีอายุบอกว่าสำหรับ 16 ปีขึ้นไปครับผม ทางด้านบนครับก็เป็นชื่อของ Action Figure นี้ก็คือ Godzilla 1991 Hokkaido Battle Version ครับทางด้านข้างครับผมก็จะมีเป็นชื่อนะครับมีโลโก้ Godzilla ค่าย Toho ค่าย Hiya Toys ครับแล้วก็จะมีเป็นรูปส่วนบริเวณเท้าส่วนขาครับของ Action Figure Godzilla ตัวนี้นะครับ ทางด้านหลังครับผมก็มีเป็นชื่อของหนัง Godzilla vs King Ghidorah นะครับมีรูป Action Figure Godzilla อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นพวกข้อมูลรายละเอียดต่างๆของค่าย Hiya Toys ที่ผลิตสินค้านี้นะครับมีให้ติดตามทาง Twitter นะครับ X Facebook Instagram ต่างๆครับรายละเอียดของ Action Figure นะครับที่เป็นภาษาจีนนะครับผมก็อ่านไม่ออกนะครับผมตรงนี้จะมีเป็น Barcode ครับผมแล้วก็มี QR Code ของ Hiya Toys ครับ ตรงนี้ก็มีเป็นชื่อของ Action Figure นี้นะครับแล้วก็มีเป็นรูปของ Action Figure เป็นรูปใบหน้าครับ ทางด้านใต้ก็มีเป็นชื่อของ Action Figure ตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันแกะออกมาจากกล่องแล้วนะครับและนี่ก็เป็นแพ็คถาดพลาสติกที่แพ็คตัว Action Figure Godzilla นี้มานะครับเราก็จะเห็นว่ามีตัว Action Figure Godzilla นี้นะครับแล้วก็มี part ส่วนมือให้เปลี่ยนนะครับสองข้างนะครับผมก็ทั้งหมดในกล่องนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัว Action Figure กันแกะออกมาจากแพ็คแล้วนะครับแล้วนี่ก็คือตัว Action Figure Godzilla Hokkaido Battle Version นะครับก็ให้ดูกันรวมๆแบบนี้ก่อนนะครับผมด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะครับ ด้านหลังครับ ทางด้านใต้นะครับ ทางด้านบนครับ มาดูรายละเอียดของตัว Action Figure กันใกล้ๆนะครับผม นี่ก็คือบริเวณส่วนใบหน้านะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับผม ส่วนบริเวณหน้าส่วนตานะครับ ส่วนปากครับ ปากก็อ้าได้นะครับ ก็ให้ดู detail รายละเอียด ตรงฟันนะครับ ตรงลิ้น เป็นแบบนี้นะครับ ทางด้านในนะครับในปากครับผม ตรงลักษณะ ผิวนะครับ การลงสี ที่คอนะครับผม ส่วนคอ มีรายละเอียดเป็นแบบนี้นะครับ พวก texture ผิว การปั้นนะครับ ให้มีรายละเอียดเหมือนกับ หนังที่เราได้เคยดูเลยนะครับ หนัง Godzilla ของญี่ปุ่นนะครับ ในปี 1991 นะครับผม เป็นเวอร์ชั่นที่ Action Figure นี้ก็คืออิงผลิตตามตัว Godzilla ในหนังในปีนั้นนะครับ ที่ช่วงตัวนะครับผม เป็นแบบนี้นะครับ ตรงหน้าท้องตรง ต้นขาครับ ก็ค่อนข้างจะมีเป็นแบบเป็นสีเดียวนะครับ อาจจะไม่ได้ดูมี การ แรงเงาสีลง wash ลงสีอะไรที่ให้ดูมี มิติมากเท่าไหร่นะครับ จะเป็นแบบสีเดียว plain ๆนะครับ สีออก เทาดำประมาณแบบนี้นะครับ ที่เท้านะครับ ตรงเล็บเท้าเป็นแบบนี้นะครับ ก็มีการ ลงสี เล็บเท้าแบบนี้ครับ แล้วก็ให้ดูตรงด้าน ครีบหลังนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับผม ก็จะมี การลงสีเป็นสีดำนะครับ แล้วก็เป็นสีขาวตรง บริเวณขอบด้านบนนะครับ รอบนอกเป็นแบบนี้นะครับ ครีบหลัง ของ Godzilla นะครับ นี่ก็มีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ ของ Godzilla เลยนี่ใครที่เป็นแฟนคลับ Godzilla นะครับ ก็จะ คุ้นเคยนะครับกับ detail รายละเอียดของ Godzilla แบบนี้นี่ตรงหางนะครับผมเนี่ยก็ ลงสียาวมาถึงตรงหางนี้เลย ทางด้านใต้หางนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะ แบบนี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็น part ส่วนมือที่มีมาให้เปลี่ยนนะครับ อีก 2 ชิ้นนะครับ ข้างซ้ายกับข้างขวาอย่างละชิ้นนะครับผม ก็จะเป็นมือลักษณะที่ มือกำงอเข้ามา นิดนึงนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ จะต่างจากมือที่ติดอยู่ที่ตัวอยู่แล้ว มือที่ตัวเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแบบ กางมือออก มือที่มีมาให้เปลี่ยนอันนี้จะเป็นงอนิ้วเข้ามานิดนึงแตกต่างกันนิดนึงแบบนี้ครับผม มาดูจุดขยับกันนะครับที่ส่วนหัวนะครับ ปากก็คือจะอ้าได้แบบนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าอ้าสุดได้กว้างเท่านี้นะครับ แล้วก็หุบได้นะครับ ส่วนคอ มีข้อต่ออยู่ หลายข้อเลยนะครับ ตรงส่วนหัวด้านบนคอด้านบน ก็จะหมุนได้รอบเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ คอตรงช่วงกลาง ก็จะหมุนได้แบบนี้นะครับ คอตรงช่วงล่างครับ อาจจะค่อนข้างแน่นๆหน่อยนะครับ อาจจะหมุนได้ไม่เยอะนะครับสำหรับช่วงล่าง แต่ว่าจะ ก้มก็จะทำให้ก้มได้ แบบนี้นะครับ หรือว่าเงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นได้ เยอะพอสมควรเลยครับผม สุดแล้วก็จะติดตรงแบบ ครีบข้างหลังนี้นะครับ แล้วก็ตรงต้นแขนหัวไหล่ครับ ก็มีข้อต่อตรงนี้นะครับ ให้ ยกขึ้นได้หมุนได้แบบนี้นะครับ ตรงช่วงข้อต่อข้อศอกนะครับ ก็จะหมุนตรงนี้ได้นะครับ ข้อศอกก็จะพับเข้ามาได้แบบนี้ครับ แล้วก็เหยียดออกเท่านี้นะครับ ตรงแขนท่อนล่าง ก็จะ หมุนได้ตรงช่วงข้อตรงนี้นะครับ ข้อจะค่อนข้างเยอะเลยนะครับรายละเอียดจุดขยับนะครับ ตรงข้อมือ ก็มีจุดหมุนตรงนี้ นะครับผม แล้วก็ บริเวณช่วง ติดกับฝ่ามือตรงนี้อีกนะครับ ก็ให้หมุน แบบตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ ขยับมือ หักขึ้นลงแบบนี้นะครับ หักขึ้นเยอะๆก็อาจจะหลุดจากข้อได้แบบนี้นะตรงนี้จะเป็นแบบเป็นบอลจอยข้อต่อนะครับ ก็อาจจะสุดแค่ตรงนี้นะครับ ตรงช่วงเอวนะครับ ก็มีข้อต่อให้หมุนตัวไปทางด้านซ้ายด้านขวาได้แบบนี้นะครับ เอียงตัวนะครับ เอียงซ้าย เอียงขวา ก้มตัวมาด้านหน้า ก้มได้ประมาณนี้นะครับ แอ่นไปด้านหลังก็อาจจะติดข้างหลังตรงนี้นะครับ อาจจะแอ่นได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ตรงต้นขาครับ นี่ก็ยกขึ้นมา จริงๆก็คือยกได้รอบเลยนะครับ นี่สุดเท่านี้เลย ตรงช่วงเข่านะครับ ก็จะเป็นแบบเป็น double joint แต่ก็จะงอได้เท่านี้นะครับ เพราะจะติดแบบดีไซน์กล้ามเนื้อของ Godzilla นะครับที่ขาจะ ใหญ่นะครับผมก็อาจจะ พับเข้ามาได้สุดแค่ระดับนี้นะครับ ตรงหัวเข่านะครับ ตรงหน้าแข้งก็จะหมุนได้นิดนึงนะครับ บิดซ้ายบิดขวาออกได้นิดนึงประมาณนี้ครับ ข้อเท้าครับ ก็จะหักลงหักขึ้นได้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะหมุน นี่หมุนออกข้างนอกหมุนเข้าด้านในได้แบบนี้ครับ แล้วก็ตรงข้อต่อที่หางครับผม ก็คือจะหมุน แบบไปซ้ายไปขวาได้นะครับ ทุกข้อเลยนะ ข้อต่อที่หางก็คือจะ เยอะแล้วก็ละเอียดมากๆเลยนะครับนี่ตามนี้เลย ก็ทำให้ เหยียดหาง ตรงๆได้แบบนี้นะครับ หรืองอหาง ให้งอหางได้เยอะๆนะครับ นี่ก็ตามแต่ละข้อต่อที่เขามีตรงนี้เลยนะครับ ก็คือทุกข้อเลย ที่ตรงหางแบบนี้ครับ เป็นข้อต่อที่ จะหมุนจะขยับ ดัดได้พอสมควรนะครับ การเปลี่ยนมือนะครับก็คือถอดตรงส่วนมือนี้ดึงออกมาได้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นข้อต่อแบบบอลจอยแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอา part มือก็เอามาใส่ ตรงบอลจอย ก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ส่วนสูงที่ผมเห็นในระดับสายตานะครับ วัดได้ 18 เซนติเมตรครับ ความยาวจากบริเวณปลายเท้าถึงปลายหางนะครับ ก็ประมาณ 31 เซนติเมตรครับ ลองเปรียบเทียบขนาดกับ Action Figure Godzilla ทางด้านซ้ายนะครับ จะเป็นงานจากลาย HS Monster Arts ของค่ายบันไดครับ ลองเปรียบเทียบขนาดกับ Action Figure Baby Godzilla ในเวอร์ชันหนัง Godzilla ญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานจากค่ายบันไดในลาย HS Monster Arts ครับ ลองเปรียบเทียบขนาดกับ Action Figure Godzilla อันนี้เป็นเวอร์ชันหนังของอเมริกานะครับ เป็นงานของบันไดในลาย HS Monster Art เช่นกันครับ ลองเปรียบเทียบขนาดกับ Action Figure Godzilla เวอร์ชันหนังของอเมริกานะครับ ตัวนี้จะเป็นงานจากค่าย NECA ครับ ลองเปรียบเทียบขนาดกับ Action Figure Raptor Blue จากหนัง Jurassic World นะครับ ตัวนี้จะเป็นงานจากค่าย Mattel ครับ สำหรับผู้ที่สนใจสนับสนุนการรีวิวของเล่นต่างๆในช่องของผมนะครับ สามารถที่จะสนับสนุนกันได้ที่ QR code นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยครับ ผมขอฝากไลค์แชร์และ Subscribe ช่อง Kampanat Ton เพื่อไม่พลาดคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วเจอกันครับ